สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งจอร์เจียในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของจอร์เจียซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า พณท่านนางสรอเมซูราบิชวิลลี่ประธานาธิบดีแห่งจอร์เจียกรุงทบิลิซีในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของจอร์เจียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวจอร์เจียประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างประเทศไทยและจอร์เจียจะเป็นพื้นฐานอันสำคัญในการพัฒนาและกระชับความร่วมมือทวิภาคีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์ร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและสงขลา
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารพลีคลินิก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ทรงพระดำเนินไปชั้น แปด เป็นพื้นที่ลานดูดาว หันไปทางทิศเหนือ ทอดพระเนตรการสังเกตการท้องฟ้าและดาวต่างๆ ผ่านกล้องโทรทัศน์ อาทิดาวอัลจิบาหรือระบบดาวคู่ อยู่ในกลุ่มดาวสิงโต อยู่ห่างจากโลก หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแสง ซึ่ง หนึ่ง ปีแสงเท่ากับระยะทางที่แสงเดินทางในเวลา หนึ่ง ปี หรือประมาณ เก้าจุดสี่ ล้านล้านกิโลเมตร จะเห็นเป็นสีส้มเหลือง กระจุกดาว เอ็ม สี่สิบสี่ หรือกระจุกดาวรวงผึ้ง อยู่ในกลุ่มดาวปู อยู่ห่างจากโลก ห้าร้อยแปดสิบ ปีแสง และกระจุกดาว เอ็ม สาม อยู่ในกลุ่มดาวสุนัขล่าเนื้ออยู่ห่างจากโลก สามหมื่นสี่พัน ปีแสง มีขนาดใหญ่และสว่างมากบนท้องฟ้า พื้นที่ลานดูดาวนี้ยังใช้จัดกิจกรรมดูดาวประจำเดือน ใช้สังเกตปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์และจันทร์เสี้ยว เพื่อกำหนดการเข้าเดือนใหม่ ในปฏิทินฮิจเราะห์หรือปฏิทินอิสลามด้วย จากนั้นทรงพระดำเนินไปชั้นสองทอดพระเนตรกิจกรรมภายในศูนย์เรียนรู้ดาราศาสตร์ ซึ่งเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ด้านดาราศาสตร์และอวกาศ สำหรับนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจ เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีกล้องโทรทัศน์ควบคุมระยะไกลอัตโนมัติ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ตัวกล้องตั้งอยู่ที่หอดูดาวสปริงบรูคส์ประเทศออสเตรเลีย มีระบบที่สามารถควบคุมการถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้าระยะไกล ภายในมีโดมท้องฟ้าจำลอง เคยใช้สอบแข่งขันดาราศาสตร์ และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ระหว่างประเทศครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันและใช้โดมนี้สำหรับภาคสังเกตการภาคกลางวันปัจจุบันใช้เป็นห้องปฏิบัติการทางดาราศาสตร์ให้กับผู้ที่สนใจ ที่ห้องแสดงจักรวาลจำลองแบบโต้ตอบได้เพื่อการเรียนรู้ทางดาราศาสตร์จำลองการสังเกตการวัตถุท้องฟ้าจากดวงจันทร์ผ่านระบบแสงสีเสียงทำให้เข้าใจกลุ่มดาวลักษณะต่างๆและจำแนกความแตกต่างของกลุ่มดาวได้จะแสดงไว้ หกสิบเอ็ด กลุ่มดาวอาทิกลุ่มดาวในพรานกลุ่มดาวแมงป่องและกลุ่มดาวหมีเล็กเป็นต้น ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวโยงกับดาราศาสตร์อย่างมากเวลาละหมาดถูกกำหนดด้วยตำแหน่งของดวงอาทิตย์จึงใช้ความรู้เรื่องการเคลื่อนที่ตำแหน่งของดวงอาทิตย์กำหนดเวลาละหมาดและอาศัยปรากฏการณ์ดวงจันทร์การโคจรรอบโลกของดวงจันทร์กำหนดวันเริ่มต้นของเดือนตามหลักศาสนาอิสลามซึ่งโดมท้องฟ้าจำลองนี้สามารถถ่ายทอดความรู้ด้านดาราศาสตร์เกี่ยวกับการปฏิบัติศาสนกิจของชาวไทยมุสลิมและช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับมหาวิทยาลัยได้เป็นอย่างดี วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาทีสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทรงเปิดการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบ ซึ่งศูนย์โอลิมปิกวิชาการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเป็นเจ้าภาพร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรมหันษา เจ บี และโรงแรม บี พี แกรนด์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือองค์การยูเนสโก ประกาศยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดจนเป็นการคัดเลือกนักเรียนระดับชั้น มัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย เป็นผู้แทนประเทศไทยไปเข้าร่วมการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิก ระหว่างประเทศและการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ระหว่างประเทศ ตลอดจนเป็นการคัดเลือกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย เป็นผู้แทนประเทศไทย ไปเข้าร่วมการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิก ระหว่างประเทศและการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ ระหว่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความสามารถด้านปัญญา และพัฒนาศักยภาพของตนให้สูงขึ้น เป็นการส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาดาราศาสตร์ ของนักเรียนและนักวิชาการ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรระบบการเรียนการสอนและการวิจัย ที่จะพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาการ การแข่งขันมีนักเรียนจากศูนย์สอวนสาขาวิชาดาราศาสตร์ สิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หกสิบหก คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หกสิบสอง คน เข้าร่วมการแข่งขัน การสอบในช่วงกลางวันประกอบด้วยการสอบภาคทฤษฎี การสอบภาควิเคราะห์ข้อมูล การสอบภาคสังเกตการณ์ และการสอบดูดาวจริงบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางคืน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการแข่งขัน และทอดพระเนตรนิทรรศการครบรอบ หนึ่งร้อย ปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และในโอกาสที่องค์การยูเนสโก ประกาศยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก จัดแสดงพระกรณียกิจ อาทิ พระกรุณาธิคุณ ต่อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานองคมนตรีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันอสัญกรรมครบ สี่ ปีพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้ที่พระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมพระราชทานจำนวน สิบเอ็ด ชุดในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่พลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเนื่องในวันคล้ายวันถึงแก่อสัญกรรมครบ สี่ ปี ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ พลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดสงขลา เป็นบุตรของรองอำมาตย์โทหลวงวินิตทันทกรรมบึ้งติณสูลานนท์และนางวินิตทันทกรรมออดติณสูลานนท์ครอบครัวได้วางพื้นฐานการศึกษาเป็นอย่างดีอบรมเลี้ยงดูบ่มเพาะอุปนิสัยความมีระเบียบวินัยความรักชาติและยกย่องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เหนือสิ่งอื่นใด เข้ารับราชการทหารและรับใช้ชาติอย่างต่อเนื่อง มีบทบาทสำคัญในการพัฒนากองทัพบก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบหก ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกเปรมได้พัฒนาและนำพาประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆด้วยคุณประโยชน์ที่ประกอบแก่ประเทศชาติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และประกาศยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ต่อมาเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีพระบรมราชโองการโปรดโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรีโดยเป็นบุคคลที่มีความรักชาติรักแผ่นดินมีความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งชีพอุทิศทั้งกายใจในการปฏิบัติหน้าที่และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อทุกคน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรีเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกเปรมติณสูลานนท์ถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคระบบหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิริอายุได้ เก้าสิบเก้า ปี ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์พร้อมใจการร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักงานองคมนตรีสำนักพระราชวังกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการนายตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์และจิตอาสาพระราชทานศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานพร้อมใจเข้าร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลามหามงคลสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต มีโรงพยาบาลวชิรพยาบาลคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเป็นหน่วยบริการรับบริจาคโลหิต ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมายึดถือปฏิบัติด้วยทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสาจิตสาธารณะมีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีความกตัญญูตอบแทนคุณแผ่นดินร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนและไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน วันนี้มีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรอง สองร้อยห้าสิบแปด คนร่วมบริจาคโลหิตได้รวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ซีซี เพื่อนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองในการรักษาผู้ป่วยต่อไป การร่วมบริจาคโลหิตของข้าราชบริพารในพระองค์เป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดีเสียสละอุทิศตนช่วยเหลือและทำความดีเพื่อส่วนรวมปฏิบัติตนตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะให้ประเทศชาติมั่นคงและประชาชนมีความสุข สำนักพระราชวังขอประชาประชาสัมพันธ์ข่าวพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาจะจัดโคมตราหรือเทียนไปจุดเป็นพุทธบูชาโดยเสด็จพระราชกุศลเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังขอให้ปฏิบัติดังนี้ สามารถส่งโคมตราและเทียนได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึงวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา โคมตราต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน เจ็ดสิบ เซนติเมตรโคมตราต้องมีน้ำหนักไม่ควรเกิน เจ็ด กิโลกรัมโคมตราต้องมีหลอดไฟฟ้าติดมาให้พร้อมโดยใช้หลอดไฟฟ้าที่มีกำลังไม่เกิน ยี่สิบห้า วัตต์ใช้กระแสไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์และขอให้มีสายไฟยาวประมาณ สอง เมตรพร้อมปลั๊กตัวผู้ติดมาด้วย ขอให้มีบัตรชื่อเจ้าของโคมตราจำนวนสองฉบับฉบับหนึ่งติดที่โคมตราหรือเทียนอีกฉบับหนึ่งส่งที่เจ้าหน้าที่แผนกวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทางนี้สามารถติดต่อแผนกวัดพระศรีรัตนศาสดารามสำนักงานพระคลังข้างที่กรมบังคับการสำนักพระราชวังหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง สาม ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สองศูนย์หกสอง หรือ สองศูนย์หกสาม หรือ สองศูนย์หกสี่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ